ผู้พิชิตแห่งสามก๊กคือใครมาฟังกัน สามก๊กปกครองโดยสามตระกูลใหญ่ คือตระกูลโจแห่งวุยก๊ก ตระกูลเล่าแห่งจกก๊ก และตระกูลซุนแห่งง่อก๊ก คำถามคือใครเป็นผู้ที่สามารถปราบทั้งสามก๊กได้อย่างราบคาบ คำตอบก็คือลูกและหลานของสุมาอี้ครับ สุมาอี้อัครมหาเสนาบดีแห่งวุยก๊ก เมื่อล่วงลับไปแล้ว ลูกชายคนรองของเขาที่ชื่อว่าซูมาเจียวได้ขึ้นมาครองอำนาจ สุมาเจียวไล่ปราบทีละก๊ก โดยเริ่มต้นจากจกก๊ก จกก๊กของแซ่เล่าก็คือของเล่าปีกับเล่าเซียนนั้นล่มสลายในปีคริสตศักราช สองร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นหลานชายของสุมาอี้ก็คือสุมาเอียนโค่นล้มราชวงศ์วุยของตระกูลโจเมื่อปีคริสตศักราช สองร้อยหกสิบห้า แล้วหลังจากนั้นสุมาเอียนคนเดียวกันก็ส่งกองทัพสามารถกดดันจนกระทั่งปราบง่อก๊กสำเร็จในปีคริสตศักราช สองร้อยแปดสิบ สามก๊กรวมเป็นหนึ่งด้วยลูกหลานตระกูลสุมากลายเป็นราชวงศ์จิ้นตะวันตกเกิดขึ้น